สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับเรียนภาษาอิตาเลียนกันเถอะกับครู Dawa Switzerland อีกแล้วนะคะ เอาละวันนี้นะคะ อย่างที่หัวข้อในส่วนของที่หวาเขียนไว้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของคำเชื่อมนะคะ หรือที่เรียกในภาษาอิตาเลียนว่า Le congiunzioni นั่นเองนะคะ เป็นประเภทของคำในภาษาที่เราจะต้องรู้กันค่ะ เพราะว่าคำเชื่อมนั้นมีความสำคัญมากในการพูดในการเล่าเรื่องนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ใช้คำเชื่อมนั้น การใช้คำประโยคของเราก็จะฟุ่มเฟือยนั่นเองค่ะ ก็จะไม่กระชับกระทัดรัดนั่นเองนะคะ เอาล่ะวันนี้ว่าเตรียมมาให้นะคะ ทุกคนได้รู้จัก 4 คำเชื่อมที่สำคัญนะคะ ซึ่งเราในระดับนี้ควรที่จะรู้จักไว้และใช้ให้เป็นนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ 4 คำที่หวาเตรียมมาให้นะคะ นั่นก็คือมีอะไรบ้าง E O Ma Se คำสี่คำนี้มีใครเคยได้ยินไหมคะ น่าจะเคยได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมคะ เวลาเราพูด หรือเราอาจจะเคยได้ยินจากคนอื่นที่เขาพูดนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ สี่คำนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในประเภทของคำเชื่อม หรือที่เรียกว่า Le congiunzioni นั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีความหมายตามที่หวาเขียนไว้นะคะ นั่นก็คือ และ หรือ แต่ ถ้านั่นเองค่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า Le congiunzioni เนี่ยมันคือคำเชื่อมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ เอาล่ะค่ะ เขาบอกว่านะคะคำเชื่อมหรือคำสันธานนี้มันก็หมายถึงคำที่ใช้เชื่อมคำหรือข้อความให้ติดต่อเป็นเรื่องเดียวกัน ประโยคจะมีความกระชับและสละสลวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่า Le congiunzioni sono davvero tante นะคะ ก็คือคำเชื่อมในภาษาอิตาเลียนเนี่ยมันมีเยอะจริงๆค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการแยกแล้วแต่ว่าเขาใช้อะไรแยกกันนะคะ แต่ว่าที่หวานำมาในวันนี้นั้นก็คือ เราจะแยกโดยเนี่ยค่ะ Classifichiamo in base alla forma le congiunzioni si suddividono in นั่นก็คือถ้าหากว่าเราแบ่งจากรูปแบบของคำและจะแบ่งได้ดังนี้นะคะ มีแบบที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ semplici composte locuzioni congiuntive เห็นไหมคะ อันนี้คือ 3 แบบที่มีการแบ่งโดยใช้รูปแบบของคำนั่นเองค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งงงนะคะ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ เขาบอกว่าแบบ semplici นะคะ นั่นก็คือเกิดจากอะไรคะ เกิดขึ้นจากคำคำเดียวเท่านั้นค่ะ เช่นคำว่า e O, Ma, Se นะคะ ซึ่งมันก็มีคำอื่นๆอีกอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าหวายกมาเพียง 4 คำที่พวกเราควรจะรู้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นรู้หรือยังว่าคำเชื่อมที่เราจะเรียนในวันนี้นั้นมันอยู่ในประเภทของ semplici นั่นเองนะคะ อยู่ในแบบง่ายๆนะคะ มีแค่คำเดียวเนาะ อ้าวแบบที่ 2 ล่ะ มันอธิบายไว้ว่าอย่างไร นี่เลยค่ะ composte composte ก็คือมีการฟอร์มคำที่เกิดขึ้นมากกว่า 2 คำขึ้นไปนะคะ อย่างเช่นคำว่า affinché oppure perché anche จะเห็นว่าคำเหล่านี้นั้นมันมีการฟอร์มมากคือมันมีการฟอร์มตัวนะคะ เกิดจากคำตั้งแต่ 2 คำ 3 คำก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ แล้วกลายรวมมาเป็น 1 วลีขึ้นมานั่นเองนะคะแบบที่ 3 นะคะ locuzioni congiuntive locuzioni congiuntive นั่นก็คือเขาเรียกว่าวลีเชื่อมนะคะ ฟอร์มขึ้นจากกลุ่มวลี 2 ถึง 3 กลุ่มนะคะ เช่นคำว่า anche se dal momento che ogni volta che เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของวลีนั่นเองนะคะ เกิดจาก 1-2 กลุ่มมารวมกัน แล้วก็จะเป็นมารวมกันกลายเป็นคำเชื่อมนะคะ เขาเรียกว่า locuzioni congiuntive นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวสองแบบหลังเนี้ยเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกแบบ semplici กันดีกว่านะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้และก็ใช้ให้เป็นนั่นเองนะคะ semplici ที่เราต้องเรียนกันวันนี้คือมี e o ma se เอามาดูกันค่ะ e นะคะ ตัวนี้หมายถึงและนั่นเองนะคะ อ่านให้ถูกนะคะนักเรียนหลายคนอ่านว่าแอตลอดเลยนะคะแอหมายถึงกริยา essere ที่ใช้กับ lui lei นะคะ ใช้กับบุรุษที่ 3 นั่นเองนะคะ อย่าสับสนนะคะ อันนี้อ่าน e นะคะ เป็นเสียง e แต่อีกแบบคือแอนะคะ อันนี้นะคะเป็นคำเชื่อมนะคะ หรือคำสันธานคำสันธานที่เชื่อมความให้มันคล้อยตามกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ Io e Anna siamo a casa. Io e Anna siamo a casa หมายถึงฉันและอันนาพวกเราอยู่บ้านใช่ไหมคะ Mangio una mela e una banana. Mangio una mela e una banana. ฉันกินแอปเปิลและกล้วยนั่นเองนะคะ Voglio andare al negozio e in banca. Voglio andare al negozio e in banca. ฉันอยากไปร้านค้าและธนาคาร เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่ 2 นั่นก็คืออ้อนะคะอ้อหมายถึงหรือนั่นเองนะคะ เป็นคำสันธานที่ใช้เชื่อมข้อความให้เลือกนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Chi va al negozio? Tu o Anna? Chi va al negozio? Tu o Anna? ใครไปร้านค้า เธอหรืออันนา ใช่ไหมคะ อันนี้ใช้ได้นะคะ Vuoi la mela o la banana? Vuoi la mela o la banana? เธอต้องการแอปเปิลหรือว่ากล้วย โอเคไหมคะ Vuoi andare al mare o in montagna? Vuoi andare al mare o in montagna? คุณอยากไปทะเลหรือว่าอยากไปภูเขาคะเห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นการเลือกนั่นเองนะคะ ใช้ o เป็นตัวเชื่อมนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 3 นั่นก็คือ ma หมายถึงแต่คำสันธานที่เชื่อมความขัดแย้งนะคะนี้เชื่อมความเพื่อให้มันเป็นข้อความที่มีความขัดแย้งกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Marco è ben ragazzo, ma non è il mio tipo. Marco è ben ragazzo, ma non è il mio tipo. มาร์โกเป็นเด็กหนุ่มที่หล่อนะ แต่เขาไม่ใช่สเปคของฉัน เห็นไหมคะ Voglio andare a cercare i funghi, ma non ho il tempo. Voglio andare a cercare i funghi, ma non ho tempo. ฉันอยากไปหาเห็ดนะ แต่ฉันไม่มีเวลานะประมาณนั้นเนาะ Ti ho chiamato, ma non mi hai risposto. Ti ho chiamato, ma non mi hai risposto. เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือฉันโทรหาเธอ แต่เธอไม่รับสายเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการเชื่อมคำแบบขัดแย้งกันนั่นเองนะคะ เอาล่ะ มาดูตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ se หมายถึงถ้าค่ะ เป็นคำสันธานที่เชื่อมความแบบมีเงื่อนไขนั่นเองนะคะ แน่นอนว่าของเขาก็จะมีการตั้งไว้ข้างหน้าของประโยคนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวอย่างประโยคกัน นี่เลยค่ะ Se vai al negozio, mi compri una penna nera? Se vai al negozio, mi compri una penna nera? เห็นไหมคะ ถ้าเธอไปร้านค้าซื้อปากกาสีดำมาให้ฉันด้วย Se domani è domenica, dormirò fino a mezzogiorno. Se domani è domenica, dormirò fino a mezzogiorno. หมายถึงถ้าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ ฉันจะนอนจนถึงเที่ยงเลย เห็นไหม Se andate in discoteca, vengo con voi. Se andate in discoteca, vengo con voi. ถ้าพวกเธอไปดิสโกเทกฉันจะไปด้วย เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเชื่อมคำแบบมีเงื่อนไขนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะคำว่า se มักจะอยู่หน้าของประโยคนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ครูก็หวังว่าพวกเราหลายๆ คนจะสามารถนำคำเชื่อมทั้ง 4 คำนะคะ แบบง่ายๆ แบบ semplice เนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะพูดให้กระชับ และก็ทำให้ประโยคมีความสละสลวยขึ้นมาด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ อย่าลืมใช้คำเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ใครอยากจะลองแต่งประโยคด้วยคำเหล่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะเข้าไปช่วยดูให้นะคะว่าถูกหรือไม่ถูกนะคะ ว่าพวกเราเนี่ยฟังแล้วสามารถนำไปใช้ได้จริงหรือไม่อย่างไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาวาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ Ciao.